ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมนะเดี๋ยวต้นคลิปนะครับผมคลิปนี้ผมจะทำการสุ่มเว็บ Zombie Rush อีกหนึ่งครั้งนะครับผมนะก็ยังอยู่กับเรื่องของเว็บสุ่มกาชาดองเพชรนั่นเองนะครับผมนะผมมีทั้งหมด หนึ่งพัน บาทนะผมที่เติมเข้าไปนะครับสุ่มกาชามาหาแจกเพื่อนๆกันเลยทีเดียวนะครับผมนะนี่นะครับผมนี่ล่าสุดที่ผมเพิ่งเห็นนะเนี่ยจะมีกาชาการันตีดอง ห้าพัน เพชรนะครับผมเป็นกาชาการันตีที่คุณสามารถได้การันตีเลยนะครับผมนะในราคา เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ห้าพัน เพชรบวกนะครับผมนะแล้วก็มีสุ่มเศษด้วยนะครับผมซึ่งในเนี้ยก็มีโอกาสได้ถึง หนึ่งพันสองร้อย เศษเลยนะถ้าคุณได้แม็กซิมัมสุดคือประมาณ หกพัน เพชรนะครับผมรวมถึงเอ่อราวๆนะครับผมได้เศษทอง หนึ่งพันสองร้อย เศษแล้วก็มีโอกาสได้ เอ็กซ์ ด้วยนะครับผมโหตึงสุดๆเลยนะแล้วก็มีแบบนี้โอ้โหมีตู้ใหม่เข้ามาด้วยนะครับผมโอเคเฮ้ยใช้ได้อยู่นะเออใช้ได้อยู่นะครับผมซึ่งแน่นอนสำหรับใครที่เข้ามาเอ่อสุ่มเว็บนี้นะครับผมต้องดูว่าคุณเป็นระบบ Android หรือ iOS นะครับผมคุณสุ่มพลาดคือเพชรหายทันทีนะครับสำหรับเกม Bounty Rush นั่นเองนะโอเคสำหรับคลิปนี้ผมไม่ได้สุ่มอะไรมากมายนะครับขอเป็น สิบ บาทแล้วกันงบน้อยงบน้อยว่ะแต่ขอได้ ห้าพัน เพชรนะครับผมงบน้อยขอ ห้าพัน เพชรผมจะสุ่มทั้งหมด ห้าร้อย บาทนะครับผมนะเออแล้วก็ใครที่ดูคลิปมาถึงตรงนี้นะครับผมผมมีการแจก ไอ ดี นะครับผมที่ค่อนข้างจะตึงเลยทีเดียวนะครับผมขึ้นรูปไปดูนะแต่ผมแจกท้ายคลิปนี่นะครับผมนะยังไงก็ดูคลิปจนจบแล้วกันนะครับผมแจกแน่นอนนะโอเคแต่อันนี้ผมขอสุ่มก่อนนะครับผมสำหรับ ห้าสิบ กล่องมาดูว่าผมจะได้กี่เพชรนะครับผมนะเอออยากได้ ห้าพัน อ่ะ โอเคพร้อมแล้วครับผมสาม สอง หนึ่งไปเลยเพื่อนมีเกลือนะครับผมตู้นี้ต้องบอกว่ามีเกลือนะเกลือนะครับผมเกลือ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 ฮึบได้มาหนึ่งอันโอเคนะครับผมได้มาหนึ่งอันนะเดี๋ยวผมดูวันที่นิดนึงนะ บางทีดูผิดนะผมได้มารอบนี้ผมได้มาเอ่อหนึ่งอันนะครับผมได้มาหนึ่งอันเดี๋ยวผมดูแล้วนะครับผม เอาละครับเดี๋ยวเรามาทำการเข้ากันนะครับผมนะมาดูว่าผมจะได้กี่พันเพชรนะก็บอกว่ารอบนี้ผมได้รหัสเดียวนะครับผมซึ่งรหัสที่ผมได้นั้นผมก็ เอ่อจะต้องแจกคนดูด้วยนะครับผมเผื่อคนดูแบบอยากได้ไปเปิด สี่จุดห้า นะครับไม่รู้ว่าได้กี่พันนะเดี๋ยวขอดู password นิดนึงนะ โอเคครับมาดูนะครับว่าเราได้รหัสอะไร เฮ้ยได้เท่าไหร่ สี่พันเก้าร้อย เหรอเฮ้ยรอบนี้โอเค รอบนี้โอเคว่ะเฮ้ย โอ้โหได้ สี่พันเก้าร้อย อะ เฮ้ยถือว่าถือว่าได้อยู่นะโอ้โหยังมีมนุษย์เงือกเลยครับผมนี่เก็บไปเป็น ห้าพัน นะครับผมนี่เออใช้ได้นะครับผมสำหรับตัวละครเรามาดูนะตัวละครโอ้โหไม่มี เอ็กซ์ นะครับผมไม่เป็นไรแต่เรามีเศษ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับผมกับ ไอ ดี ดองเพชร สี่พันเก้าร้อย เลยนะครับผม ก็จบไปนะครับผมสำหรับการสุ่มวันนี้ครับก็ถือว่าโชคดีเหมือนกันเลยครับผมได้ประมาณ ห้าพัน เพชรนั่นเองครับถ้าเกิดคุณอยากจะเข้ามารุ้นรับ ไอ ดี แบบนี้นะก็สามารถกดเข้ามาได้ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมขั้นต่ำสิบ บาทนะครับผมนะถ้าขอให้คุณโชคดีแบบผมแล้วกันครับสิบ บาทขอให้ได้ ห้าพัน เลยทีเดียวนะครับผมนะเอาโอเคครับไปพบกับคอนเทนต์ในคลิปนี้กันเลยครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมคลิปนี้เราอยู่กับไคโดโร่ฟ้ายิ้มกระชากใจสาวนั่นเองนะครับผมนะมีคนขอเข้ามาทุกคลิปเลยนะบอกว่าพี่ต้อทำไคโดโร่ฟ้าหน่อยพี่ต้อทำไคโดโร่ฟ้าหน่อยนะครับผมคุณไปอ่านคอมเมนต์ได้มีทุกคลิปจริงๆนะผมก็ได้จัดให้เลยนะครับผมเพราะวันอาทิตย์นั้นผมจะลงเป็นในส่วนของ อี เอ็กซ์ อยู่แล้วนะและรอบนี้เป็นคิวของไคโดโร่ฟ้าแน่นอนนะครับผมติดไว้นานมากไม่ได้ทำสักที <laughs> นะครับผมเหรียญเป็นเรื่องของบัฟฟาโลนะครับผมแล้วก็เออ อะไรนะฟูจิโทระโคราซอนนั่นเองนะครับออฟก็จะประมาณนี้นะครับผมไม่ได้เน้น damage นะอืมนะครับผมซึ่งตัวละครนี้ถ้าเราอ่าน passive กันดีๆเนี่ยผมบอกเลยนะครับเงื่อนไขการเล่นมันก็ไม่ได้ยากนะครับผมนะคือการ boost ธงหนึ่งแล้วก็ boost ธงสองนะอืมมันก็จะถึกนะครับแล้วถึกกว่าบิ๊กมัมด้วยนะครับถ้าตัวละครนี้โดนเขาเรียกว่าโดน damage นะเอ่อถ้าผมจำไม่ผิดนะโดน damage น้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจะเด้งเลือดนะดังนั้นการที่จะโดนน้อยน้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะคุณต้อง buff def ให้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับผมและตัวละครนี้ไม่มีลด damage นี่คือข้อเสียของเขานะแต่ข้อดีก็คือมัน def หนามากนะครับผมคือ def หนาจริงๆนะอืมแต่ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งคือแพ้แชงยับเยินนะครับผมโดนโรเจอร์เยี่ยวแตกเลยนะครับผมแล้วก็อุปสรรคของตัวละครไคโดยุคนี้ไม่ได้มีแค่โรเจอร์กับแชงนะครับผมนั่นคือไคโดวิ่งนะถ้าใครถ้าส่วนใหญ่แล้วไคโดวิ่งนะครับผมถ้าเกิดเขาเห็นว่าไคโดโลยืนธงแรกเนี่ยเขาจะทำการดึงธงแรกแล้ว warp มาเลยแล้วเขามีโอกาสได้ธงสูงมากไคโดโลแพ้ไคโดวิ่งหนักมากนะครับผมอันนี้พูดจริงๆนะอืมนะครับผมก็พยายามที่จะเอ่อมีเพื่อน cover ด้วยนะครับตัวละครนี้ต้องพึ่งทีมหนักแต่ถ้าเกิดคุณทำทุกเงื่อนไขได้แล้วคุณยืนธงกลางผมบอกการันตีว่าคุณมีโอกาสยืนทั้งเกมมากๆเลยครับนี่นะผมเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะเล่นดูว่าเอ่อทำสองเงื่อนไขแล้วจะเป็นยังไงนะครับผมโอเคไปดูเรื่องของปาร์ตี้กันนะโอเคปาร์ตี้นะครับผมจำเป็นเลยนะครับผมต้องใส่โซนแกนไลน์นะผมใส่เป็นโซนแกนไลน์ได้สาม tag นะครับผมก็คือเอ่อลด damage หมดเลยนะเป็นโซนแกนไลน์เนี่ยลด damage หมดเลยนะครับผมแต่ว่ายังแพ้แชงนะโดนแชงไม่ค่อยไหวแต่ถ้าเกิดคุณ buff def แล้วแชงเอ่อไม่มี stack นะครับผมก็มีโอกาสที่คุณจะยืนรับมือรับเท้าแชงได้อยู่นะครับผมโอเคผมเล่นคู่ลูกชายยามาโตะนั่นเองนะครับไปชมกันเลยครับสำหรับคลิปนี้ครับ หมดปัญหาการโดนโกงและการโดนเกรียนไอดีเพียงแค่เข้ามากลางกับแอดเอกพัฒน์ชูจิตแห่งกลุ่ม Onepiecebountyrush Thailand กลุ่มนี้มีสมาชิกมากกว่า หนึ่งแสน คน รับกลาง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และมีไอดีดองเพชรราคาถูกจำหน่าย ของแท้ต้องแอดเอกใจเกเรเท่านั้นครับ เออ ลืมบอกไปลิงก์อยู่ใต้คลิปนะจ๊ะ เอาละครับผมมาเข้าแมตช์แรกกันนะครับผมนะอยู่ไคโดโร่นั่นเองเรามาคู่กับไคโดไฮบริดเลยนะดีแล้วนะครับผมแต่ฝั่งนู้นก็มีไคโดไฮบริดเหมือนกันนะเราก็ต้องระวังเรื่องธงแรกนะครับผมเขาอาจจะ warp มาได้นะโอเคเราเติมก่อนนะครับผมเงื่อนไขแรกไม่มีอะไรมากมายคือต้องเติมเกจและ boost ธงแค่นั้นเองเพื่อให้เรา buff def ให้เต็มนะครับผมโอเคขอ buff ให้เต็มก่อนขอ buff ให้เต็มก่อนไม่ต้องรีบโอเคธงกลางเราได้นะเดี๋ยวผมอาจจะไปยืนกลางเลยนะครับเพราะธงนั้นรู้สึกเราจะบอดนะครับผมเราจะบอดแล้วเราไม่ไม่ไม่ยึดนะครับผมจะไปดึงธงกลางอะไรกันเยอะแยะนะอืมโอเคมาแล้วนี่ลมหายใจมังกรอะขี่ยัดนะโอ้โหบิ๊กมัมเกือบแตก บิ๊กมัมเกือบแตกอ่ะโอเคเดี๋ยวผม skill เลยนะครับผม นี่ skill ช่วยทมินไปธงแรกมีคนไปดึงนะโอเคถ้าเรายืนตรงกลางน่าจะไหวนอกนั้นก็ปล่อยเพื่อนแล้วนะปล่อยเพื่อนโอเคอุ๊ยโดนตัดโอ้โหโดนตัด def เดี๋ยวนี้ไม่มีตัด def ได้ดีกว่าโอเคไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวเราค่อย buff ใหม่นะ โอเคไม่ต้องรีบเราอยู่ในธงนะครับผม แต่แค่นี้ผมว่าเราก็ถึกมากแล้วนะดูดิดูดิตีผมไม่เป็นไรเลยดูดิไคโดวิ่งไคโดวิ่งมันตีผมไม่เป็นไรเราใส่โซนแกนไลน์ไงเออถ้าเกรดเยอะนี่บอกเลยว่าเถื่อนมากนะครับผม โอเคเสียงช่วงนี้เสียงแหบไปนิดนึงนะ ขออภัยนะครับผมนะเพราะวันนี้ทั้ง stream ทั้งอะไรด้วยนะ <laughs> ช่วงนี้ stream ด้วยนะครับผมโอเคแล้วก็มีไปทัวร์นาเมนต์ด้วยนะจะเหนื่อยๆบ้างนะขออภัยจริงอันนี้แบบพากย์กันสดๆเลยนะเล่นไปพากย์ไปสดๆเลยนะครับผมก็เลยเสียงอาจจะแบบ ไม่สามารถที่จะ control เสียงได้นะอุ้ยโดนอะไรโดนแห่นะครับผม โอเคอะไรมาทำอะไรนี่ไงก็ลูกไฟทมินอ้าวมาแล้วปังโอ้โห แรงจัดนะครับผมแต่เขาติด boost ว่ะ <laughs> แรงแค่ไหนกันเชียววะ ไอ้น้องไอ้ยามาโตะไอ้ลูกชายอู้โดนแรงนะครับผมจะออกธงให้ได้เลยวะโดนตัด def อ่ะผมโดนตัด def นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรารอเรายืนนิดนึงขอบคุณนะเด้งเลือดนะครับผม เนี่ยตอนนี้ def เราเถื่อนมากนะครับผมเรายืนแล้วมีลด damage ด้วยไงโอเค ผมบอกว่าเหรียญนี้สำคัญนะครับผมบางคนไปใส่เหรียญ king อะไรอย่างเงี้ยผมมองว่ามันก็ได้แหละแต่ว่ายุคนี้มันยากไปหน่อยนะจะเล่นต้องเล่นถึกไปเลยนะครับผมถ้าเล่นแบบกึ่ง damage อะไรเงี้ยกึ่ง cooldown น่าจะยากนะโอเคไคโดดึงดึงอ้าว อะไรจะไปตรงนู้นทำไม <laughs> ทำไมมันต้องไปตรงนู้นด้วยไม่เข้าใจอ๋อมันจะเอาห้าธงแม่นะครับผมคิดกันใหญ่โอเคเดี๋ยวเราดึงดึงให้ครับผมดึงโคตรช้าแม่ <laughs> เฮ้ยเร็วหน่อยเร็วหน่อยโอ้เขายื้อให้นะเขายื้อให้ ดึงเป็นที่เรียบร้อยครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะเติมตรงนี้ก่อนนะถ้าเติมเกรดเยอะตรงนี้น่าจะโอเคแล้วได้ buff def ด้วยนะครับผมโอเด้งมาอะไรเอาเด้งฮึหลบออกมาโอ้โหจะไม่ไม่ได้แล้วพลาดแล้วนะครับผมไม่ perfect งั้นก็ skill สองทมินไปบรัง นี่ไงแล้วก็โอ้ไม่ไปโอเด้งตีเราไม่เข้าเลยฮะคุณสังเกตไหมโอเด้งตีผมไม่เข้าเลยเจ็ดดูดิตีผมเจ็ดโอ้โหเข้าผมสองเฮ้ยอะไรครับเนี่ยเฮ้ยเบาไปไหมอ่ะเบาไปไหมอ่ะโอเด้งเบาไปไหมอ่ะเอาตรงกลางโดนโอ้โหโดนลูกระเบิดนะครับผมลูกระเบิดลูกสน อะไรอ่ะโอเด้งจะเอาธงเอาเฮ้ย <laughs> ดอทผิดดอทผิดเอ้าแพ้ไปเลยนะครับผมโอเคแล้วผมบอกแล้วตัวนี้มันพึ่งทีมมากๆเลยนะโอเคมาพบกับแมตช์ต่อไปกันนะ ครับด่านที่สองนะครับผมด่านนี้ไคโดเสียเปรียบมากๆนะครับผมเพราะว่าต้องไปธงบนเท่านั้นนะครับผมถ้าไปธงล่างแม่งติดบนได้ก็เรียกติดติดเพดานนะครับผมไม่สามารถใช้ skill ได้นะอืมนะครับผมคือเกมมันไม่ให้แบบเราแปลงร่างทะลุ map อะไรเงี้ยนะครับทั้งที่ bug แม่งเยอะนะครับผมทีนี้แม่งไม่ให้อะนะนี่ skill ช่วยไปก่อนนะครับผมข้างล่าง รังนี่ไง เออเติมเกตก่อนอาคาไหวปะน่ะอืมโอเคอาคาไหวนะครับผมตอนนี้ผมดิดโล่ให้โอเคดิดโล่ให้สวยเฮ้ยนี่ไคโดวิ่งว่ะไคโดวิ่งโอเคอาคาไคโดวิ่งอยู่เลยนะผมโอเคตายหมดใช่ไหมตายหมดแต่ผมโดนตัดเลือดได้ไงวะ <laughs> โดนตัดตอนไหนเนี่ยโอ้ใส่ตอนแปลงร่างนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราต้องรีบเติมเกตนิดนึงฮะใครขึ้นมาวะไม่เป็นไรเราเติมเร็วอยู่นะครับเออ passive มันรู้สึกจะเติมเร็วอยู่นะเติมโคตรเร็วอ่ะดูดูดูแม่ง boost เร็วมาก ดูดิแม่งเจ๋งว่ะแป๊บเดียวจะแปดสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าแปดสิบเปอร์เซ็นต์ผมไม่ติดฐานะก็โอเคนะครับผมแครกเกอร์เออดีดีอืมเบาดูดิโคตรเบาอ่ะอ่ะไม่ดึงธงด้วย <laughs> เฮ้ยยิงยิงยิงไรน้องนี่ไง skill ช่วยไปก่อนนะครับผมราลูกไฟพิฆาต อือหือลูฟี่มันดอไม่ทันเหรอ อะไรคิงไปไหนฮะฮะไอ้ลูกเรืออืมบรางนี่ไงโอ้โหได้ def ด้วยนะเออไม่ใช่ได้ def ได้ได้เลือดนะครับผมนี่ก็ตีไป <laughs> ลูฟี่ว่าอะไรลูฟี่แกยังไม่ใช่จอยบอยหรอก <laughs> คือทัดเทียมกับคนแบบนั้นเอ้ยไม่ใช่ทัดเทียมกับคนพวกนั้นอย่างนั้นเหรอแกยังห่างชั้นกับข้าไปนะไอ้น้องลูกไฟพิฆาตเรียบร้อยครับผมแตกเลยยัดหน้าโอ้โหห้าธงเลยเนี่ยผมยืนดีๆก็ห้าธงนะนี่กรณีที่ไม่เจอแชงนะครับผมแล้วก็ buff ให้เต็มโอเคผมจะ buff ต่อนะซึ่งมันคงจะ buff เต็มไปที่เรียบร้อยแล้วนะโอเคห้าธงหน้าจบไปครับสี่สามสองอือยังนะครับผมแหมมีอะไรให้ตื่นเต้นอีกโอเคผมเมื่อกี้ผมลืม skill ช่วยป่าวะ <laughs> ลืม skill ช่วยนะโอเคเดี๋ยวผมยืนฝั่งศัตรูกันนะครับเป็นใครอ่ะเฮ้ยเขาติด boost พอดีละวันเลจูไอพิษไอพิษอืมโอ้ยติดพิษนะครับผมไคโด เลจูใจเย็นจ้าใจเย็นนะคะใจเย็นนะคะอืมตีโล่หายมาเลยนี่ไงนี่ไงเจอเลจูนี่ต้องใช้นี่นะต้องใช้อะไรนะ เอ่อราชาเนปจูนนะครับผมชนะแน่นอนนะ กันระบายเลยนี่ไงตีไปนะครับค่อยๆตีนะนี่นี่ไคโดไม่ต้องตีครบครบครบ combo นะครับผมตีมานี้เฮ้ยผมจะแตกแล้ววะ <laughs> เฮ้ยเออหลบได้นะครับผมนี่ไงแลกไปเนี่ยเล่นไคโดต้องมีเชิงต้องมีเชิงนี่ใครมาอีกอ่ะอุ้ยโดนแชงว่ะโอเคแล้วโหติดบูนะครับผมรอดรอดแล้วอย่างนี้รอดแล้วนี่ไง skill ลูกไฟช่วยไปเพื่อไม่ให้โดน skill แชงนะครับผมยัดหน้าเรียบร้อยครับผมโหเก็บเลจูไปฮะแล้วก็ตาเองและไอ้แชงอ้าวเฮ้ยเป็นไคโดวิ่งนะครับผมยัดหน้าอีกหนึ่งตัวโหแรงเฮ้ยเบาไว้ว่าโอ้โหแชงตีผมไม่เข้านะครับผมมันยังไม่ buff นะเห็นไหมถ้าคุณ buff มาเต็มเนี่ยแชงตีไม่เข้านะแชงตีไม่เข้าเลยนะครับผมโอ้โหเอาดิเอาดิเอาดิแลกไปดิแต่เลือดผมลด max เอช พี นะครับผมแต่เลือดผมเยอะไง โคตรเตือนโดนไปสามพันเบาเกิน ยิ้มทมินไปเห็นไหมยิ้มกระชากโอ้โหแต้มเก้าพันโอ้โหแรงจัดเลยครับผมแชงเหนื่อยอะเจอผมเงี้ยโอเคครับผมไปพบแมตช์สุดท้ายกันครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านจริงนะครับผมใครที่เข้ามาเพิ่งมาดูใน channel ผมนะก็ฝากกด subscribe กันด้วยนะครับผมนี่ก็คือเรื่องของเอ่อไคโดโลนะครับผมมีคนขอมาทุกคลิปเลยนะผมจัดให้แล้วนะครับผมอย่าลืมนะกดคอมเมนต์เข้ามากดไลค์ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยช่วงนี้แบบว่าเหนื่อยนะครับผมนะทำคลิปเหนื่อยด้วยลงทัวร์นาเมนต์ก็เหนื่อยเหนื่อยครับผม <laughs> โอเคช่วยไปก่อนครับแต่เราทำอะไรไม่ได้นะนอกจากนี้นะครับผมเราก็ต้อง buff เรื่องของ def นะอืมอ้าวเฮ้ยโอ้โหอะไรครับเนี่ยเอาอย่างนี้จบอะอย่างนี้ผมไม่รอดครับผมไอ้เมาโก้ ออกธงไปมันไม่ออกธงอ่ะ <laughs> โอ้ตัวป่วนจัดเลยเมาโก้บินไปไหนบินไปไหนขอยัดหน้าทีอ่ะไอ้เวนเอ้ยโอเคโอ้ไม่ได้แล้วนะครับผมเขาฆ่าเราไม่ได้หรอกแต่ว่า เราไม่ได้ธงจากเขาไง <laughs> เมื่อกี้มันกดยิ้มเยอะๆผมด้วยนะเห็นไหมโอเคครับผมเราอย่าไปเรียกว่าอย่าไปโดนความยั่วยุของเขาว่าเราจะเติมเกรดก่อนแล้วเราจะเติมเกรดก่อนตอนนี้ธงกลางก็เต็มแล้วนี่บิ๊กมัมเติมให้ใช่ไหมโอเคแล้วเรา skill ช่วยไปก่อนนะครับ นี่ไง โอเคเข้ากลางแม่งแล้ว ไม่ไหวนะผมนี่ตอนนี้เข้ากลาง buff def มาก็โอเคนะครับผมนะโอเคเมาโก้นี่ผมหมั่นไส้แล้วว่ะดูฟีดดูลูฟี่ต่อยผมที่เบานะต่อยเบานะทำเป็นเล่นไปดูดิตีผมไม่เข้าเลยนะครับผมตีผมไม่เข้าเลยลูฟี่บอกแล้วอะดูดิอืมอ่าเข้าแล้วอันนี้เข้าอันนี้เข้า <laughs> ไม่สน def ไงมันไม่สน def นะครับผมเมื่อกี้มันแรงเกินนะอืมแต่เรามี def ไงโอเคสวยเออขอบคุณมากอือโดนเบานะครับผมโอเคต้องเล่นเชิงแล้วเพราะเราใกล้แตกนะ หลบทมินโอ้โหเกือบแตกครับผมแล้วก็ skill ยัดหน้าไปเลยโอ้โหเด้งเลือดแล้ว <laughs> โอเคติด boost พอดีติด boost ดีรอดรอดรอดโอเค skill สองช่วยนะครับผมเอา skill เด้งเลือดมานิดนึงขอเด้งเลือดหน่อยบรังไม่โดนใครเลยปะโถ ไอ้หนุ่ม โอเคครับถอยมาก่อนนะ <laughs> buff def ก่อนแม่งเอ้ยถอยมาเล่นแถวสองครับตัวนี้ต้องอาศัยแบบถ้าธงใกล้ก็ move ออกมาได้นะโอเคคิงอุ้ยโดนนะครับผมโดนอยู่ในธงไม่เป็นไร ได้อยู่คิงมันแรงนะคิงมันแรงอยู่โอเคครับเฮ้ยธงบ้านโดนป่ะ skill ระยะไกลไปเลยไอ้น้องลมหายใจมังกรโอ้โหไม่โดนนะผมมันเข้าธงพอดีโอเคครับสังเกตไหมผมจะไม่ออกไปกันธงอื่นนะก็คือเล่นตัวนี้พยายามอยู่ในนี้อ้าวอาคาอย่างนี้ก็หลบได้ง่ายดิโอ้อาคาไม่มีเชิงเลยนะครับผมต้องดูช่องไหนฮะอาคาต้องดูช่องไหน ช่องไหนเขาเมนาคาไม่รู้ไง <laughs> โอเคโอ้โหดูดิคุณเห็นป่ะมันปล่อยไฟผมเด้งเลือดอะเถื่อนป่ะอันนี้คือการ buff def ที่แท้ true นะครับผม buff def ที่แท้ true จริงๆนะคือแม่งโหดมากนะโอเคนี่ลมหายใจมังกรพิฆาตทมิฬตรงชื่อท่าคิดเอง <laughs> แม่งชื่อท่าเป็นอะไรก็คิดเองตลอดโอเคหลบออกมา เฮ้ยอย่าออกธงอย่าออกธงออกธงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเละนะครับผมไปไหนฮะไอ้น้องหนีอ่ะหนีอ่ะแกเป็นทหารเรือจริงเปล่าวะฮะแกเป็นทหารจริงหรือเปล่าโอเคอุ้ยดึงดึงมั่วดึงมั่วโอเคโอ้โหดูดิครับยืนทั้งเกมอะเถื่อนปะล่ะเออนะผมก็เล่นประมาณนี้ก็ได้นะสำหรับไคโดโร่นะครับผมนะอย่าเจอแชงหนักๆละกันโอเคตุยไปที่เรียบร้อยนะครับผมขอบคุณทุกท่านมากๆนะก็พบใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับผมนะจะได้เดี๋ยวดูตัวอะไรอีกคอมเมนต์มาแล้วกันนะครับ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ก็สำหรับใครที่ดูมาถึงจุดนี้นะครับผมคือคุณคุณคือผู้โชคดีนะครับผมนะก็เป็นลุ้นรับ ไอ ดี กันนะครับผมหวังว่าคุณจะมีความสุขกับการเล่นเกมนะครับผม ไอ ดี นี้ก็มีแชงมีเบนแมนมีอุนติแล้วก็มีโซโลนะครับผมก็เดี๋ยวผมทิ้งรหัสไว้ให้นะครับผมนะก็ถ้าเกิดคุณดูคลิปผมบ่อยๆก็มีโอกาสได้รับ ไอ ดี ตึงๆโหดๆกันเลยทีเดียวนะครับผมพบใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะจ๊ะหวังว่าจะมีความสุขกับการเล่น Bounty Rush ครับผม